ไอ้เนี่ยคือทุกอย่าง เคลียร์พี่เคลียร์ครับอะไรครับอะไรเงี้ยบางส่วนก็บอกว่าเหมือนบอก message ถึงความที่ว่ามันจะต้อง
มันเป็นไปไม่ได้
ทำไมจะเป็นไปไม่ได้อะ
ฉันไปก่อนนะ ไม่ไหวแล้วไม่คุย
เดี๋ยวนี้
เป็นมือจากด้านหลัง
อ๋อโอเค
จึกเข้าไป เอออยู่แล้วก็มองหน้ามัน ไม่จริงครั้งแรกเขาจะเบาๆ เขาจะขยับเข้ามา พออันที่สามเขาจะตะโกนดังมากตอนนี้พวกแก คน ต้องหลบเธอไอเนี้ยก็ต้องป้องกันที่นี่ส่วนคนนี้ป้องกันลูก
ไม่เจ๊
ลูกเขาเป็นลูกคุณ
คุณบอกว่าคุณนอกใจผมแล้วมันจะเป็นลูกผมได้ไงไม่ต้องมาโกหกเลย
พอคุณโมโหจนควบคุมตัวเองไม่ได้ คุณก็มาทำร้ายฉัน ฉันอดทนมาตลอดก็เพราะรักคุณ แต่ตอนนี้ฉันไม่ไหวแล้ว
จะทำให้เจ้าเข้าใจความหมายของชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างที่
ผมสนุกมาก
สั่งคอแล้ว
ได้
พร้อม
ได้
พร้อมเต็มที่ฮะ
โอเคจ้า
ซีแรก
ใจจะทะลุออกมา
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า ซีนนี้หนูเป็น คนสำคัญในซีน
อ๋อเหรอ
ก็เลย
เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนคัดต่อไปนะครับผมก็ นานะกำลังวีนครับผม ส่วนผมก็ กำลัง ถามครับว่าเกิดอะไรขึ้นก็ ฝากเอาใจช่วยด้วยนะครับกับ Rock and Soul นะครับจังหวะร็อกปาฏิหาริย์แล้วนะครับผมติดตามได้นะครับ JUVE9 ช่อง 7 HD นะครับผม Let's go บ๊ายบายครับ